มาดูเจลกำจัดมดนะครับของเบเยอร์ตัวนี้นะครับผมซื้อมาลองดูนะนี่ทางเดินของมดนะครับ นี่มีหยดเล็ก แล้วก็หยดใหญ่นะครับ วันนี้วันที่14กรกฎาคมนะครับ วิธีใช้ก็ให้1หยดนะครับเท่ากับ 0.2 กรัม ทั้งหลอดเนี่ย12 กรัมนะครับระยะห่างแต่ละหยดเนี่ย1หยดต่อ1ตารางเมตรนะครับ ระยะห่างประมาณเมตรหนึ่งนะครับแต่ละหยดเนาะ เนี่ยนะครับวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้ทีนี้ผมจะดูว่า มันหยดเนี่ยมันจะ ฆ่ามดตรงนี้หรือว่ามันเข้าไปฆ่าในรังด้วยนะครับมันจะหายไปแบบ หายไปทั้งรังไหมหรือว่าหายเฉพาะตัวที่มากินนะครับนี่ผม ลองดูนะ ไอ้พวกเยอะๆเมื่อกี้นะครับมันเดิน เข้ามาตามทางตรงนี้นะครับเนี่ย จริงๆมันจะมาเป็นขบวนเลยนะ แล้วมันก็มาขึ้นอาหารแมว <laughs> นะครับ มาขึ้นอาหารแมวแล้วมันก็จะมาขึ้นเนี่ยมันจะเดินอ้อมโค้งขึ้นมาบนนี้ แล้วก็ขึ้นมากินอาหาร พอมดกินอาหารปุ๊บไอ้แมวพวกนี้ มันก็ไม่กินแล้วอาหารตัวนี้มันก็ ไม่กินเพราะมดอยู่เยอะนะครับเราก็ต้องทิ้งเนี่ยมันจะขึ้นมาเต็มเลยนะปกติแล้วนะ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะมาขึ้นอีกหรือเปล่า ทิ้งไว้สักพักนะครับเนี่ยเริ่มเข้มแล้วมากันเยอะนะครับ ทั้งสองวงเลยทั้งวงเล็กวงใหญ่เลยนะครับ เรียกพวกขึ้นมาเพียบเลยนี่2หยดไม่น่าพอครับเดี๋ยวผมหยดเพิ่มดูดิ ผมเพิ่งสังเกตนะ มันไม่ได้เลี้ยวเข้าบ้านแล้วตอนนี้ มันเลี้ยวขึ้นข้างบน นี่แมวอยู่นี่นะ นี่ แมววนเวียนอยู่นี่ทีนี้มันไม่เลี้ยวเข้าไปอาหารแมวแล้ว มันเลี้ยวขึ้นบนบ้านเลยนะครับเนี่ยเพียบเลย เต็มเลยนะครับ เป็นขบวนเลยขบวนใหญ่เลยนะเรียกพวกมาเพียบเลย เดี๋ยวหยดเพิ่มนะครับแล้วก็มาดูผลกัน เนี่ยครับตอนกลางคืนแล้วผมหยดยาเพิ่มมัน หยดลงมาตรงนี้นะ อันนี้หยดใหญ่นะครับ ก็ยังเหลือมดอยู่บ้างนะครับ มันมีบางส่วนที่ไม่ขยับแล้ว เริ่มขยับตัวช้าแล้วนะครับ แล้วก็มาซุกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังพอมีที่เดินเดินอยู่นะครับ ผมหยอดไปช่วงบ่ายๆนะอันนี้ช่วงค่ำๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง มาดูช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เติมไปเนี่ย หายหมดแล้ว อันนี้ผมหยอดเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้น่าจะพวกเมื่อวานนะครับ ไม่เหลือแล้ว นะครับขอบประตูก็ไม่มีแล้วนะครับ มากองอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้มันเป็นคนละชนิดกันมันตัวเล็กๆกว่าเดิมนะครับ มาดูมดที่ขึ้น อาหารแมวนะครับตอนนี้ ไม่มีแล้ว ตามขอบประตูไม่มีแล้วนะครับเหลือแต่ มดดำ ทีนี้มาดูด้านนอกนะครับ ที่ผมวางเหยื่อไว้ นะครับ มันไม่มากินแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมวางไว้2 วันนะครับ มันจะเหลือแต่เนี่ยพวกมดดำ นะครับมดดำที่วิ่งเร็วๆเนี่ยตัวใหญ่ๆพวกนี้ ส่วนมดแดงเนี่ยนะครับ มดแดงที่มันมากินอาหารตัวนี้ ไม่กระดุกกระดิกแล้วครับ ที่อยู่ตามขอบประตูนี่ก็หมดแล้วครับ ก็แสดงว่าได้ผลจริงนะครับแต่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาอีกนะครับ อันนี้เอาแบบรวดเร็วหายไปเร็วๆนะครับก็ใช้ได้ผลจริง ก็ประมาณนี้ครับลองซื้อมาใช้ดูราคามันประมาณ200 บาทบวกลบประมาณนี้นะครับหลอดหนึ่ง